มืดขนาดนี้สวยปะล่ะฉันสวยในที่มืดนะเธอ
เข้าไปเลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปทำงานกันนะคะไปค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาแต่งหน้าคุณแม่นะคะซึ่งคุณแม่บอกว่าเหมือนกับมาถ่ายรายการวงเวียนชีวิต <laughs> แม่อยู่คนเดียวนะคะเพราะอะไรลูกมีผัวแล้วแล้วมันก็ทิ้งแม่ <laughs> ใช่ไหมคะคุณแม่คุณแม่บอกว่าแม่อยู่คนเดียวแม่ว้าเหวแม่เหงานะคะดังนั้นเนี่ยบอกแม่ให้หาผัวใหม่แม่ก็ไม่ยอม
แล้วแสดงว่าเธอดูแลแม่อยู่
นะคะ ไม่กูก็ทิ้งแม่มาเหมือนกัน <laughs> ไม่คุณแม่ที่เขาจัดให้วันนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะมันจะเอามรดกเนี่ยใช่แผ
อ๋อเหรอคะโอ้โห รู้ทันแผน
นยิ่งกว่า ใช่รู้ทันแผนคุณแม่นี่ดังนั้นนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งคุณแม่ออกรายการวงเวียนชีวิตนะคะ
ยินดีด้วยนะครับรูปครอบครัว
นะคะพ่อแม่แล้วก็ลูก
โอ้น้องสวยจังเลยแม่ก็คุณยายก็
น่ารักค่ะลูก
เอามืออย่าทำอย่างนี้เอามือลงลง
สวย
ไม่น้องกลัวไงก็เลยกำพระไว้แน่นเลย
มองมาแตนด้วย หนึ่ง
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราติดสกอตเทปให้คุณแม่นะคะคุณแม่เขินนะคะ
อย่ามองอย่าไป
ฮะยัง <laughs> อย่าแกล้งแม่แม่บอกนะคะเอาติดสกอตเทปนิดนึงนะคะสำหรับคนที่หนังตาเยอะหลับตาค่ะคุณแม่ลืมตาได้ติดไม่ได้นะคะทุกคนค่ะห้ามติดในลูกตาดำนะคะติดที่หนังตาเท่านั้นค่ะ ติดแล้วคุณแม่ลืมตาค่ะ โอ้หนังตายกมาเลยค่ะคุณวิทย์ลดไหม
หืม เลิศจ้ะ
แม่ลดมากนะคะคุณแม่ขาซื้อไหมคะ300ค่ะ
ให้ไปเลย 500
<laughs> ขายของ ให้ไปเลย500น่ะแม่จัดให้แล้วนะจ๊ะวันนี้เนี่ยเราไปในฐานะเจ้าภาพใช่ไหมคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราสวยได้ใครบอกไม่สวยจ้างหนูตบได้นะคะหนูเป็นมือตบมืออาชีพเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
<laughs> คุณแม่บอกหนูเป็นนักวอลเลย์บอลเหรอลูก <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นตุ๊ดตามปกตินะคะเอาละค่ะในการแต่งคุณแม่ในเคสวันนี้นะคะเราจะบอกไว้เลยว่าคุณแม่เป็นสาวเหนือนะคะแต่เราเข้าใจว่าคิดว่าคุณแม่เป็นสาวใต้เพราะสวยคมมากนะคะแล้วทำไมคุณแม่หาผัวไกลจังเลยคะมาอยู่แถวนี้ค่ะคุณแม่ขา เรื่องของแม่ใช่ไหมคะอย่ายุ่งใช่ไหมคะแม่บอกอย่ายุ่งค่ะลูกอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะขอตอบอีกทีในชั้นศาลค่ะ <laughs> ส่วนการแต่งหน้าของเราเนี่ยเราก็ต้องใส่แมสอยู่ตลอดนะคะ
นี่ งั้นแม่ตัดสินใจได้ไหมไปหาหนุ่มใต้ดีกว่า
อ๋อหาหนุ่มใต้ใช่ไหมคะนั่นเหมือน
อืม
MadamPam นะคะ <laughs> คุณแม่บอกว่าจะไปหาหนุ่มใต้นะจ๊ะเดี๋ยวคุณแม่ขาเดี๋ยวหนูหาให้ค่ะเอาไหมคะ เอาไหมคะ
เอาค่ะ
เอาค่ะไม่ปฏิเสธด้วยนะคะ
เอามีตั้งแต่รุ่น50ยัน80เลยครับคุณแม่
คุณแม่เลือกไซส์ก่อนเลยค่ะ
<laughs> ไม่หมายถึงอายุ
อ๋ออายุค่ะคุณแม่คุณแม่จำกัดไซส์ไหมคะ
<laughs>
แม่บอกยังไงก็ได้นะคะแต่ที่เราใส่แมสเนี่ยกันเชื้อโควิดไหมไม่ใช่ค่ะกันเชื้อ ลงตับ <laughs> เพราะอะไรMadamPam เป็นโรคลงตับนะคะดังนั้นเนี่ยคุณแม่ก็ค่อนข้างกลัวนิดหนึ่งนะคะ
กลัวไหมครับคุณแม่
คุณแม่กลัวไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวค่ะนะคะลงทะเบียนไทยชนะไหมคะ
ลง
ลงแล้วนะคะ
ดังนั้นเราต้องใช้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะเราต้องใช้ไทยชนะเท่านั้นนะคะแต่MadamPamมาแพ้เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> เพราะอะไรโหลดไม่ได้เน็ตหมด <laughs> ตอนนี้เนี่ยเราทำการแต่งหน้าให้คุณแม่นะคะแค่ทาแป้งฝุ่นคุณแม่ก็สวยแล้วนะคะคุณแม่กลัวหนาไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวนะคะเพราะอะไรคะคุณแม่บอกว่าเนี่ยที่จ้างมาวันนี้ งานอ่ะพรุ่งนี้ <laughs> แต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะ <laughs> คุณแม่ขาตัวจริงหนูสวยไหมคะ
สวยค่ะ
แน่คุณแม่บอกว่าสวยอ่ะเดี๋ยวเปิดแมสสวยทะลุแมสเป็นยังไง แต่เราจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณวิชอบบอกเราไงว่าเนี่ยไม่ต้องแต่งหน้าก็สวยเนี่ยทำสาดไฟเยอะๆแล้วคนจะทักตลอดว่าทำไมตัวจริงสวยกว่าในกล้องเพราะอะไรอีผัวเนี่ยสาดไฟหนักมากแกนจมูกเหล่ามาครึ่งชั่วโมงไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะไฟเนี่ยสอดส่องจนหน้าฉันดั้งหายหมดแล้วเนี่ย
อยากสวยก็เซลฟี่ไปถ่ายเองเลยไปเอาไปเอากล้องไป
คือจะบอกว่ากล้องใครคนนั้นรอดเหรอ
<laughs>
<laughs> ไม่เชื่อไปดูเฟซปุ้ยนะคะจีดาภาค่ะติดต่องานได้นะคะ สวยทุกรูปแต่พอมาอยู่กับกูเนี่ย คิ้วไม่มีอันนี้คืออะไรกล้องใครคนนั้นรอดนี่ไม่ใช่นี่แต่งมาแล้ว
ไม่ได้แต่ง
แต่กล้องมันฟุ้งฟิ้งจนเบลอจะไม่เห็นคิ้ว เข้าใจใช่ไหมปุ้ยเข้าใจใช่ไหมคะคุณแม่ เนี่ยคุณ
สวยไม่ว่าสวยแล้วแหละ
ใช่ไหมคะ
ธรรมชาติ
โอ้ธรรมชาติจะตายเอาตรงไหนคะเอาปากกามาวง
ไหนคะ
<laughs> บอกคุณแม่คะเอาผมพองประมาณไหนคะเอาเท่าหนูพอไหมคะแม่บอกเยอะเกิน <laughs> เดี๋ยวแม่นอนไม่ต้องหนุนหมอนคุณแม่ขา
แมสแมส
คุณแม่ขาหลับแล้ว <laughs> คุณแม่หลับไปแล้วนะคะคุณแม่ปกติชอบสีฟ้าใช่ไหมคะ
ค่ะชอบ
ชอบใช่ไหมคะเพราะอะไรรู้ไหมคะท่านผู้ชมคุณแม่อยากเป็นนางฟ้าค่ะปกติเนี่ยแม่จะดำหน้านาคอยู่ตลอดเวลานะคะวันนี้แต่งหน้าไปดำหน้านาคหรือเปล่าคะคุณแม่
ชอบ ไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะงานแต่งงาน
ไม่ใช่นะคะ เอางานแต่งนะคะ <laughs> แม่อดรำเลยนะคะคุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยดูบ้านบ้านก็ทาสีฟ้าเพราะอะไรชอบสี
ใช่
สีแห่งการรอคอยสีฟ้า
ฟ้า สีแห่งการรอคอยแน่บอกแล้วเสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายใช่ไหมคะคุณแม่ รออยู่นะคะ
แม่ต้องเลี้ยงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้แน่เลยครับเมื่อกี้สิงเมียผมแล้วครับเนี่ย
<laughs> ลืมไหว้เจ้าที่ก่อนเข้ามานะคะปัดแก้มให้คุณแม่นิดนึงคุณแม่ขาวตาสีฟ้าเลยไหมคะ
มันจะไปเข้าได้ไงสีเอาต้องเอาสีชมพูก็ได้
เอาที่คุณแม่ชอบไงคะ
ไม่เอา
แม่ <laughs> บอก
หลายเกิน
ปล่อยแม่ไปเถอะขอร้อง
อืมพอดีเลยครับแม่เมียผมซื้อลิปสติกสีฟ้ามาพอดีเลยครับ
เอาไหมคะคุณแม่ขาแม่บอก
เดี๋ยวก็จะให้แม่ไปลำอยู่หน้าไอ้กองอันนี้สัก
แม่จะได้เป็นนางฟ้า <laughs> ตาสีฟ้าตาลิปสีฟ้า นะคะดังนั้นอย่าแกล้งแม่แม่ขอร้องนะคะแม่บอกแม่จ่ายนะคะแม่ไม่ได้ขอฟรี
อืม
<laughs> แม่มีโอกาสตัดสินใจนิดนึง นะคะ อยู่ๆตกใจค่ะ
คุณแม่สวย
อยู่ๆผัวก็ชมว่าคุณแม่สวยสภาพนี้เหรอคะยังไม่พร้อมอย่าแกล้งแม่
หมายถึงสีตาสวย
นะ ยังไม่ทันทาอะไรเลยสวยแล้วเนี่ยคุณแม่ดูสิหนูแต่งหน้าไม่สวยหรอกแต่ผัวหนูว่าอวยจนสวย <laughs> คือเนี่ยทุกคนคะถ้าหาผัวเนี่ยต้องหาผัวมาอวยยศนะคะถ้าไม่งั้นเนี่ยงานเราก็จะลำบากเพราะอะไรรู้ไหมคะคุณแม่หนูว่าให้ผัวเอากล้องมาถ่ายจ่อไว้เพราะอะไรคะกลัวลูกค้าเรื่องมาก <laughs> เพราะว่าถ้ามีกล้องอยู่อย่างเงี้ยลูกค้าจะไม่เรื่องมากคุณแม่เชื่อไหมคะ
อืมเหรอ
ใช่ไหมคะคุณแม่เชื่อไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะนะคะตอนนี้ยังไม่ติไงเดี๋ยวแต่งเสร็จ
คงถูกต้องมั้ง
ใช่ไหมคะคงถูกต้องนะคะคุณแม่กราบนะคะ ทาไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวเข้มนะคะเพราะงานพรุ่งนี้ค่ะ <laughs> แต่งตีสี่วันนี้พรุ่งนี้ตีสี่ก็ออกจากบ้าน <laughs> ยีผมนอนละหนึ่งนะคะแต่งหน้าไปไหนคะอ๋อแต่งหน้าวิ่งรอบหมู่บ้านค่ะเอาให้คุ้มนะคะคุณแม่ขาเก็บไว้ดีๆได้3 วัน 2 คืนนะคะนี่เปิดแอร์ลบ3 องศาเนี่ยอยู่ยาวเลยนะคะคุณแม่ปังมากค่ะหนู confirm คุณแม่จะเก็บไว้กี่วันดีคะหน้าเนี่ยค่ะ
เอาให้มันคุ้มสัก5 วันดีไหม
ดีค่ะคุณแม่ขา5 วันไปเลยนะคะคุณแม่กล่าว
ให้มันคุ้มไง
ให้มันคุ้มค่ะสวยทั้งทีต้องเอาให้คุ้มนะ
โอ้ ใช่ นะโอ้กูจะให้น้องแพรมาแต่งหน้าคิวก็ยาวจะตายกูจะได้ถึงคิวแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะคิวนี้เนี่ยบอกไว้เลยจึ้งจริงเพราะอะไรคนอื่นเนี่ยก็จ้างมาแล้วหมอกรวมกันอยู่ตรงนี้แหละวันดีนั่นน่ะวันอื่นน่ะไม่มีใครจ้างหรอก <laughs> สำหรับวันนี้นะคะคุณแม่บอกคุ้มแล้วค่ะไม่ได้แต่งหน้านะคะพูดมากเล่นตลกให้แม่ดู <laughs> แม่บอกคุ้มแล้วคุ้มไหมคะคุณแม่
แก้ง่วงคุ้มค่ะ
คุ้มใช่ไหมคะแม่บอกพอแล้วคุ้มแล้วหยุดพูดแล้วทำซะเราก็สงสัยไงว่าคุณแม่อยากได้สูงประมาณไหนแต่เรายังไม่ให้คุณแม่ดูกระจกนะคะตอนแรกเนี่ยปุ้ยยีเท่าพุ่มผ้าป่า <laughs> เพราะว่าแต่กลัวพระทักไงโยมโยมหัวสูงนะโยมนะ <laughs> นะคะอันนี้เนี่ยเราก็แบบว่าเอาตามพอเหมาะพอควร
ให้ไหว้ห่างๆไม่ใช่กลัวโควิดนะเดี๋ยวผม
เปล่าเดี๋ยวปุ่มพัน <laughs> กับตาลปัด
อืม
คุณแม่ก็ต้องยอมนะคะตอนนี้คุณแม่บอกไม่เอาเต้ากูเป็นสีนะ <laughs> เดี๋ยวเราติดกิฟ100 ตัวเลยค่ะ สวยมากค่ะคุณแม่ขาฉ่ำเลยค่ะเป๊ะเวอร์
อืมทาปากแล้วสวยเลยครับ
นี่ทาแต่ปากล่างนะเหมือนคุณแม่แลบลิ้นอยู่สิ ว้าวสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
และแล้วอันนี้นะคะคนที่ทวงมรดกก็มาแล้วนะคะมรดกมาแล้วมาถึงปุ๊บอวยยศว้าวก่อนเลยกูไม่ได้มรดกนะ
<laughs> ลูกสาวคุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะนี่แหละค่ะคนนี้แหละค่ะที่มีผัวแล้วทิ้งแม่ นะคะคนนี้เลยนะคะมีผัวแล้วทิ้งแม่อยู่คนเดียวนะคะแม่ต้องมาออกวงเวียนชีวิตเรียกร้องความสนใจ
<laughs>
อุ้ยไม่ทันนะรายการเนี้ย
ใช่ไหม
ไม่ทันนะ
วัดไม่ทัน ไม่ทันแต่รู้จักนะจ๊ะ
ใช่
ช่วงวงเวียนชีวิตก็มานะคะคุณแม่เนี่ยมาบอกเล่าสู่กันฟังแล้วใช่ไหมคะ
หวานมาก อืม
แต่งวันนี้ค่ะพรุ่งนี้อ่อนค่ะ <laughs> พรุ่งนี้เช้าหวานเลย นะคะแต่งแต่ตี 4วันนี้พรุ่งนี้ตี 4 อ่อนค่ะ
ถึงพรุ่งนี้อ๋อพรุ่งนี้
คนที่บอกว่าวงเวียนชีวิตไม่ทันเนี่ยถ้าพูดชื่อเหล่านี้ไปรู้จักหมดเลย
ฮะ
ฝันที่เป็นจริงเกมวัดดวง
ผ่านที่เป็นจริงอุ้ยตายแล้วไม่รู้จัก
ไม่รู้จักนะคะนะปฏิเสธ
ทุ่งแสงตะวัน
ทุ่งแสงตะวันนะคะสโมสรพึ่งนอ
เดี๋ยวอย่าลืมอีกอย่าง
อะไรคะเวทีทองเหรอคะเจ้าขุนทองนะคะ
เจ้าขุนทอง เวทีทองก็ใช่
เรื่องของเรื่องคือแม่บอกเอาข้าวใส่ถ้วยแล้วก็นั่งให้ลูกนั่งดูทีวีเจ้าขุนทองก่อนไปโรงเรียนนะคะดูสิท่านผู้ชมค่ะบอกไม่ทัน แต่รู้จักหมดเลย
รู้จักหมดเลย
<laughs> ลูกคุณแม่นี่เก่งนะคะแม่สอนมาดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมอมเมาคุณแม่ถามว่าเพราะอะไรอ๋อเดี๋ยวเราจะพ่นสเปรย์ดำปิดนะคะ ให้คุณแม่บอกว่าตาลายแล้วก็เมาไปเลยนะคะ เนี่ยคุณแม่ขาลูกจ่ายค่าแต่งหน้าทำผมให้ไหมคะหรือติดต่อให้อย่างเดียวคะ
เอาให้แน่นเลยนะคะ
เอาให้แน่นค่ะลูกสาวบอกเอาให้คุ้มอยู่ไปเลย3 วัน 2 คืนค่อยล้างหน้า และแล้วก็ถึงเวลาประทับใจและระทึกขวัญของคุณแม่นะคะ คุณแม่จะได้ดูกระจกนะคะว่าชอบหรือไม่ชอบถ้าไม่ชอบก็ไปล้างหน้าสวยก็ชมหนูไม่สวยก็ด่าปุ้ยนะคะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวเราจะให้คุณแม่ดูนะคะว่าคุณแม่เนี่ย คอยย้ำเตือนกับเราเสมอว่าอย่าเยอะนะเดี๋ยวแม่เจ้าสาวเขาเคือง แต่ตอนนี้เนี่ย บอกไว้เลยแม่คะจะเอาไหมคะซองน่ะอย่ามาเคืองนะคะนึกถึงซองไว้ แม่เงียบเลยคืออะไรคะ
อึ้ง
อึ้งว่าสวยหรืออึ้งว่าไม่สวยคะ
สวยสวยเหมือนน้องแพมเลย
ไอ้ยะแฝดละหนึ่งรับบทแม่ลูกนะคะ
อื ม
หวานคุณแม่ชอบไหมคะ
ก็ไม่เคยแต่งเข้มขนาดนี้เลย
อ๋อแม่จะร้องไห้แล้วเหรอคะ
ใช่น้ำตาจะไหลนะเนี่ย
อ่ะแสดงว่า
ใจมัน
ใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณแม่เปลี่ยนชุดนะคะเดี๋ยวเราจะให้คุณแม่ดูนะคะเดี๋ยวเราจะจัดดอกไม้ให้คุณแม่เป็นพุ่มใหญ่เท่าพุ่มผ้าป่าเลยนะคะหมดใจกันนี่เลยค่ะคุณวิทย์ถ่ายไปที่หน่อยสิ
อืม
นี่แหละค่ะหมดพุ่มนี้นะคะจะอยู่บนศีรษะคุณแม่นะคะเพื่ออะไรคะให้หวานเท่าใบหน้า <laughs>
ยินดีด้วยนะครับรูปครอบครัว
แทรกมาตรงนี้ดีกว่า
นะคะพ่อแม่แล้วก็ลูก
<laughs>
ตั้งอยู่ถ่ายอย่างนี้
โอ้น้องสวยจังเลยแม่ก็คุณยายก็
น่ารักค่ะลูก
เอามืออย่าทำอย่างนี้เอามือลงลง
สวย
ไม่น้องกลัวไงก็เลยกำพระไว้แน่นเลย
มองมาแตมด้วย หนึ่ง
รถหรือเปล่า แม่บอกว่าแม่ไม่ได้อยากสวยหรอกแต่ถามว่าจะเอาไหมตังค์อ่ะเอานะคะ
อ่า
เอาค่ะ
วันนี้แต่งหน้าไปไหนคะแต่งหน้าไปจ่ายตังค์นะคะ เอาเป็นว่านะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆและขอบคุณเจ๊ปุ้ยด้วยนะคะ ตอนนี้นะทำหน้าที่เป็นช่างภาพแล้วหนึ่งนะคะ เอาเป็นว่าตามนั้นละกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณลูกๆทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะพอสวยแล้วยิ้มได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าแม่จะได้เรียกมารับใช้อีกค่ะ
ใช่ไหมคะ